โอ้เลย
สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวมาม่าแบบเกาหลีหวานหวาน เป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะหาซื้อตามร้าน ค้าทั่วไป สามารถนำมาจะทำเองได้ กินกันเลย พูดจำต้องกินอันนี้ไป
อยากกินเนี่ย
มันเผ็ดมันเผ็ด
กินด้วยค่ะ
มันเผ็ด
กินด้วย
มันไข่พูดไทยพูดไทย
<laughs>
จบแล้วค่ะ
ส่งท้ายก่อนอ่ะ
หนังเจ็บปากมันนี่
ส่งส่งท้ายอ่ะจะไปโอนตังละ
ปอยหนังมันดังก็เลยนะครับ
สวัสดีก่อน ปอยสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ